โอเค ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยายเป็นไง
ไม่เป็นไร
ยายสบายดีไหม
สบายดีแต่ขอน้ำขวดเดียว
น้ำขวดเดียวได้เลยยายลง
ยายต้องออกนี่ยายจะมาอยู่ต้นไม้ได้ไง
ลงเรือยาย
อย่าลงเลย
ลง
จะไปไหนจะอยู่บนนี้มันปลอดภัย
ไม่
ยาย
อยู่บนต้นไม้ปลอดภัยที่พักพิง
อยู่ในบนนี้มันไม่ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้ว
ตัวเชื่อผม
น้ำลดแล้ว
ตัวเชื่อผมยายแต่เดี๋ยวมีที่คนลุยเม็ด
ไอ้นี่มึงยายมิ่ง
ไม่เบื่อ
ไม่
แมว
ตัวหลับ
ที่คนบ้าน
ตัวเชื่อผมนี่ผมคนเราบ้านเดียวกันผมไม่ปล่อยตัวอยู่บนนี้ มาเร็วมาเร็วมาช่วย
อย่าไปนะพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยลูกหลาน
ทุ่นสวย
ไม่
ถ้าผมปล่อย
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าน้ำมาหรือว่าต้นไม้มันพังอะไร
ผมเสียใจนะถ้าผมปล่อยตัวมันนี่ไม่ได้
ฟัง ยายฟังยายก่อน นี่มันพุดขึ้นมาแล้วบ้านยายด้านบ้านยาย
เดี๋ยวไปกับผมก่อนนี่ไปกับผมก่อนไปอยู่บ้านผม
ไอ้อยากแมว
เอาแมวไปด้วยเอาแมวไปด้วย
เอาแมวไปด้วย
เอาแมวไว้ผมก่อน
เอาแมวไปด้วย
นี่นะแมวยายรุ่น
ไม่โดน
ไม่
ผมหลักไม่จบ
มันไม่ไปกับใคร
การลงมา
ลงมากับยายไง
ลงมากับยายมา
ลงมากับยาย
เอาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ครับเอาแม่ไว้ลงมากับยาย
เอานี่มานี่ก่อน
โอเคลงมากับยาย
บอกก็แมวไว้เดี๋ยวน้ำรถไปวนมา
เก่งอยู่เว้ย
เดี๋ยวลูกบ้านลงตรงนี้ว่า
เอาลงทางนั้น
ลงมา มาทางนี้ก็ได้มา
เอาแมวผมมาก่อน
ลูกเบ้าลงไปเดี๋ยวเลือดอ่ะ
เอาแมวมาก่อน
แมวมันไม่ไปกับใคร
โอเค
มาลงมากับยาย
ลงมากับยายเลย
ตรงนี้นะ
ฟักไปก่อนนี่ฟักไปก่อน
ตรงนี้นะ
เออ
ตายก็เดี๋ยวนี้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ต่างคนต่างแมว
เล่าเลย เดี๋ยวผมไม่อาบน้ำ5 วันเลย
นี่ยายมานี่
เจออา
ยายมาเร็ว
น้ำไล่วันซึ่งยายกี้แมวมั่งกี้คนมั่ง
ผมไม่อาบน้ำ8 วัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่เบลอ
เดี๋ยวลูกบ้านไปไหนตุ้งนั้น
ใส่
ไหนตุ้งนั้นไหน
โอเค เอายายลงมาเลย
ยายมา
ยายอยากไปเรื่องนี้
ไป
ยาย
มิ่นจัง
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ย่างเลย
ยางมาตรงนี้ก่อน
โอเค
โอเคครับ
ไอ้มิ่นยายมิ่นจังนี่
ทุกคนมิ้นพี่
อันนี้แมวยาย
แมวยายจับแมวยายไปก่อน
นั่งหลังเลยครับนั่งหลังเลย
นั่งหลังเลย
โอเค
นี่ได้เสื้อก่อน
อันนี้แมวมาแล้วแมวมาแล้ว
เดี๋ยว
นี่
เอานี่ได้เสื้อก่อนเร็ว
ครับ
ยกเยอะวันนี้
นี่อะไรอ่ะ
วัว
ทำไมวัวติดเนี่ยตายไหมเนี่ย
ไม่ตายยังไม่ตาย
ระวังสายไฟนะครับระวังสายไฟนะครับ
หนู
ตัดเชือกเลยครับ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ลูกวัว
มันเป็นลูกมันพี่
ลูกเขาขึ้น
สายไฟเนี่ยติดเชือกเนี่ยใจเย็น
ถ้าปล่อยมันจะลอยไปตรงไหน
มันลอย
มันลอยไปขึ้นฝั่งได้นะพี่
ลองลองล่าง
อ๋อ ไม่ต้องตัดก็ได้นะ อ๋อ ตัด
แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง
รอแป๊บ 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 จะหลุดแล้ว รอแป๊บ
เดียว แป๊บเดียว
ตัดที่จมูกมันเลย เดี๋ยวมัน ถ้ามันลากเชือก ถ้ามันลากเชือก เดี๋ยวมันจะคล้องอะไรอีก เชือกจะไปคล้องอะไรอีก ตัดที่จมูกมันเลย
มันพี่ ปล่อย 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 ปล่อยเลย ไปเลย ดูว่ามันจะไปไหน สายมัน ออกเลย
ออกแล้ว ต่ำลง ก้มหัวต่ำหน่อย ก้มหัวต่ำหน่อย
มานี่เร็ว มานี่ มานี่เร็ว มันว่ายน้ำ
ใช่ เดี๋ยวลงไป
เดี๋ยว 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 จะว่ายน้ำไปไหน มานี่ก่อน มานี่ ไปขึ้นฝั่งทางนู้น
นู่น ไปทางนู้น
ไปทางนู้น เออ ไปทางนู้นเร็ว
ไปแล้ว
ไปทางนู้นเร็ว ไปทางนู้น ช่วยแป๊บเดียว
มันว่ายไปไหนไม่ได้นะ